หมี่คามน้ำหนึ่ง ภูมิปัญญาไทยแห่งบ้านดอนกอย มาทำความรู้จักกับชุมชนบ้านดอนกอยกันดีกว่า บ้านดอนกอย เดิมเรียกว่าดอนกอย เป็นพื้นที่ดอนสำหรับเลี้ยงวัวเลี้ยงควายของชาวบ้านพอกใหญ่ ต่อมาจึงเป็นพื้นที่ที่ชาวบ้านนำวัวและควายมาเลี้ยงเพื่อหนีน้ำท่วม ชาวบ้านอพยพมาอยู่เป็นกลุ่มแรก พบกับความอุดมสมบูรณ์มากมาย จึงชักชวนชาวบ้านพอกใหญ่มาตั้งรากฐาน เหตุเพราะชาวบ้านดอนกอย มีเชื้อสายชาวภูไทย ซึ่งเป็นอัตลักษณ์ทางภาษาพูดออกสำเนียงภูไทย จึงทำให้ออกเสียงควบกล้ำไม่ชัด จึงทำให้ชาวบ้านเรียกชื่อบ้านว่า บ้านดอนกอย ซึ่งหมายถึงดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ นับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สมเด็จเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีราชกัญญา ได้ทรงทอดพระเนตรเห็นขั้นตอนผลิตผ้าย้อมคาม ที่เกิดจากภูมิปัญญาท้องถิ่นภูไทย ที่กลุ่มทอผ้าบ้านดอนกอย และใช้เวลาพัฒนาไม่ถึง สอง ปี ทำให้มีผลิตภัณฑ์ผ้าทอย้อมคาม เกิดเป็นลวดลายใหม่ๆ มีความทันสมัยขึ้น และสร้างรายได้ให้กับคนในชุมชน ทางจึงต่อยอดด้วยการก่อตั้งศูนย์เรียนรู้ผ้าย้อมคาม บ้านดอนกอย อาคารเฉลิมพระเกียรติ สามสิบหก พรรษา วิทยาลัยดอนกอย วิถีแห่งการพัฒนาที่ยั่งยืน กลุ่มจักสานบ้านดอนกอย จักสานเป็นหัตถกรรมชนิดหนึ่งที่ชาวบ้านสร้างขึ้นมาในการดำรงใช้ชีวิต โดยนำภูมิปัญญาที่มีมาถ่ายทอดมาประยุกต์ใช้ให้กับคนรุ่นใหม่ๆได้เรียนรู้และสัมผัส เช่น เครื่องมือในการหาปลา ลังไม้ไผ่สานสำหรับใช้จัดตกแต่งสถานที่ และปลูกต้นไม้ประดับ ซึ่งล้วนแต่เป็นสิ่งที่ชุมชนคิดขึ้นและนำมาประยุกต์ให้เหมาะสมกับคนในชุมชน และนอกจากนี้ยังชวนให้ทุกคนมาอนุรักษ์ธรรมชาติ โดยเรียนรู้ไปกับป่าชุมชนคนดอนกอย ป่าชุมชนคนดอนกอย เป็นพื้นที่ที่ประชาชนเป็นผู้รับผิดชอบ อนุรักษ์ตามความเชื่อ และวัฒนธรรมท้องถิ่น เมื่อเข้าไปใช้สอยตามวิถีชีวิต ทั้งเรื่องการทำมาหากิน ระบบครอบครัวและเครือญาติ ประเพณีความเชื่อ อำนาจและกฎระเบียบในชุมชน ป่าชุมชนจึงมีหลากหลายรูปแบบ ขึ้นอยู่กับลักษณะภูมินิเวศ และวัฒนธรรมประเพณีของชุมชนในท้องถิ่น และทั้งนี้ยังมีกิจกรรมสนุกๆรอทุกคนอยู่ด้วย ฝึกทำบายศรีขนาดเล็ก หรือบายศรีปากชาม ขันหมากเบง และฝึกร้อยมาลัยกรรม เอาใจใส่รักธรรมชาติด้วยการทดลองทำปุ๋ยหมักแห้ง และการทำปุ๋ยหมักน้ำหมักชีวภาพ ปุ๋ยคือหัวใจสำคัญในการปลูกผัก ที่จะทำให้ผักในแปลง เติบโตงอกงาม และที่ขาดไปไม่ได้เลยคือการจักสาน มีการทดลองทำไม้ไผ่สานสำหรับปลูกต้นไม้ประดับ และเครื่องจักสานทั่วไป เช่น ชะลอไม้ไผ่ ตะกร้า ไม้ไผ่สาน ข้องใส่ปลา และส่วนสุดท้ายที่มาแล้วไม่ได้ลองถือว่าไม่ได้เข้าถึง signature คือการทดลองมัดหมี่และเรียนรู้วิธีการทอผ้าคาม การทอผ้าถือเป็นศิลปะและหัตถกรรม หรืองานฝีมืออย่างหนึ่งที่มีมาตั้งแต่โบราณ จึงอยากเชิญชวนให้ทุกคนมาศึกษา และร่วมกิจกรรมสนุกๆกันได้ที่ชุมชนบ้านดอนกอย หากทุกท่านอยากได้ของติดไม้ติดมือกลับบ้านไปแล้วก็ แวะเข้ามาชมสินค้าโอท็อปผลิตภัณฑ์ผ้าทอที่ถูกปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัย เช่น หมวก เสื้อผ้า กระเป๋า รองเท้า เพื่อช่วยกันสร้างภาพลักษณ์ใหม่ๆให้กับผ้าไทย โดยผ้าไทยใส่ได้ทุกวาระทุกโอกาส ตามแนวคิดผ้าไทยใส่ให้สนุก แล้วยังมีสมุนไพรสำหรับสายรักสุขภาพอีกด้วย ในส่วนของสมุนไพรนั้นก็มีจำพวก ขิง ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด ชุมชนบ้านดอนกอย มีความงามและคุณค่าของผ้าคามที่มีการใส่ใจ ซึ่งเป็นผลงานที่สะท้อนภูมิปัญญาไทย และความเชี่ยวชาญของคนในท้องถิ่น ได้อย่างน่าโดดเด่นและน่าภูมิใจ อีกทั้งยังมีกิจกรรมมากมายที่รอทุกคนอยู่ ทั้งการจักสาน ปลูกต้นไม้ ทั้งหมดที่กล่าวมา อยากเชิญชวนทุกท่านเข้ามาเรียนรู้และทำกิจกรรมสนุกกับพวกเรา ได้ที่ชุมชนบ้านดอนกอย จังหวัดสกลนคร